Do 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 do.
แพทสามข้อนี้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เอ่อเขาบอกว่าแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ วี เอส เท่ากับ ห้าสิบ ไซน์ ห้าร้อย ที ต่ออนุกรมกับตัวเหนี่ยวนำขนาด สิบ มิลลิเฮนรี่ ตัวเหนี่ยวนำ สิบ มิลลิเฮนรี่ตัวนี้ก็คือตัว L นะ ตัวนี้คือตัว L ตัวเก็บประจุ ขนาด แปดสิบ ไมโครฟารัดนะครับ ตัวเก็บประจุก็คือตัว C และตัวต้านทานขนาด สิบห้า โอห์ม ตัวต้านทานตัวนี้คือตัว R นะ เอ่อ ทีนี้เขาถามว่ากระแสไฟฟ้า ไอ เอส ก็คือตัวนี้ ไอ เอส ไอ เอส จะมีค่าสูงสุดกี่แอมแปร์นะครับ เอ่อ เรามาดูตัวนี้ก่อน ตัว L L ตัวนี้ถ้าเกิดเราต่อเข้าไปในวงจรเนี่ย มันจะทำให้เกิดความต้านทาน เอ็กซ์ แอล ตัว C ก็เหมือนกัน ก็คือถ้าเราต่อเข้าไปในวงจร ไฟฟ้ากระแสสลับตัวนี้มันจะทำให้เกิด ความต้านทาน เอ็กซ์ ซี ครับ ข้อนี้เนี่ยคือเขาถามหากระแส นะครับ ก็คือหา ไอ เอส ในนี้ หา ไอ เอส ในวงจร ข้อนี้คือเรารวมความต้านทาน สาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้สูตร V เท่ากับ ไอ แซด ก็จบแล้วข้อนี้ V เท่ากับ ไอ แซด Z ก็คือความต้านทานเชิงซ้อนหรือความต้านทานรวมของเจ้าสามตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดู คราวนี้เรามาหาความต้านทานทีละตัวก่อน ก็คือเรามาหาตัว เอ็กซ์ แอล ก่อนนะครับ เอ็กซ์ แอล สูตรก็คือ โอเมก้า L อ่า ทีนี้ถามว่าโอเมก้านี้เท่าไหร่ อ่า เราก็ต้องกลับมาดูข้อมูลที่เขาให้ วี เอส เท่ากับ ห้าสิบ ไซน์ ห้าร้อย ที นะครับ วี เอส เท่ากับ ห้าสิบ ไซน์ แล้วก็ ห้าร้อย ที อ่า ในเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย เราก็จะมีสูตรนะครับ V ใดๆ วี เอส ตัวนี้ครับ V ใดๆ เท่ากับ V max sin omega t เท่ากับว่าข้อนี้เขาบอก V max มาให้แล้ว ห้าสิบ นะครับ แล้วก็บอก omega แล้วก็บอก omega มาให้แล้ว ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ ห้าร้อย สามารถแทนค่าได้เลย สามารถหา เอ็กซ์ แอล ได้ก่อน เอ็กซ์ แอล เท่ากับ โอเมก้าก็คือ ห้าร้อย L ให้มาเป็น สิบ มิลลิเฮนรี่นะครับ สิบ มิลลิ มิลลิคูณด้วย สิบ กำลังลบสามนะครับ ตัวนี้ได้ ห้าพัน คูณ สิบ กำลังลบสาม ก็คือได้ ห้า โอห์ม โอเค คราวนี้เราก็หา เอ็กซ์ ซี ต่อ เอ็กซ์ ซี เท่ากับ หนึ่ง ส่วนโอเมก้า C โอเมก้าก็คือ ห้าร้อย ค่า C คือ แปดสิบ ไมโครฟารัด แปดสิบ ไมโครก็คือ สิบ กำลังลบหก แปด ห้า สี่สิบ ศูนย์อีก หนึ่ง สอง สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม คูณ สิบ กำลังลบหก นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะได้ หนึ่ง ส่วน สี่ คูณ สิบ กำลังลบสอง ก็ได้ ศูนย์จุดสองห้า สิบ กำลังลบสอง ยกขึ้นมาเป็น สิบ กำลังสอง นะครับ เพราะนั้นก็คือก็จะได้ ยี่สิบห้า โอห์ม ยี่สิบห้า โอห์ม อ่า สรุปนะครับ เราได้ เอ็กซ์ แอล เท่ากับ ห้า โอห์ม เอ็กซ์ ซี ยี่สิบห้า โอห์ม และค่า R นะครับ โจทย์กำหนดมาให้ ก็คือ สิบห้า โอห์ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาความต้านทานรวม หรือความต้านทานเชิงซ้อนหรือตัว Z ตัวนี้นะครับ ความต้านทานเชิงซ้อนตัวนี้ก็มีสูตรนะครับ ว่าเป็นรูท R กำลังสองบวกด้วย เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็แทนค่าเลย R ก็คือ สิบห้า ยกกำลังสอง เอ็กซ์ แอล ก็คือ ห้า ลบ ยี่สิบห้า ทั้งหมดยกกำลังสองเพราะนั้นเราจะได้ว่า Z ก็คือ ยี่สิบห้า โอห์ม ข้อนี้โจทย์ถามหา ไอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นค่า I สูงสุดนะครับ ก็คือเราก็ใช้สูตร V max เท่ากับ I max นะครับ คูณด้วยค่าความต้านทานเชิงซ้อนนะครับ V max ข้อสอบให้มาแล้วก็คือตัว ห้าสิบ I max ตัวนี้หรือ ไอ เอส นะครับ I max ตัวนี้ก็คือ ไอ เอส นะ แล้วก็คูณด้วยค่า Z ก็คือ ยี่สิบห้า I max ตัวนี้ก็คือ ไอ เอส นะ ห้าสิบ ส่วน ห้า ก็คือ สอง แอมแปร์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบ สอง แอมแปร์ ข้อสอบไฟฟ้ากระแสสลับ แพทสามยังออกไฟฟ้ากระแสสลับอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องฝากน้องๆไปทบทวนดูนะครับ
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.